ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆจากในกลุ่ม Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะทำการ flash Custom Kernel นะครับ ก็จะเป็น kernel ที่ผมทำการ compile ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น NetHunter Kernel นะครับ เพื่อที่ใช้ในการ Pentester นะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ มาแชร์ไกด์ในการ flash kernel ให้กับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ flash กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ reboot เข้า recovery mode ก่อนนะครับ โอเค ผมจะทำการใส่ password หน้าจอนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือในการ flash custom kernel เนี่ย ผมจะแนะนำให้ backup ไฟล์ kernel เดิมก่อนนะครับ หรือว่า partition boot นะครับ เพราะว่า kernel เนี่ยมันจะแพ็กอยู่กับ partition boot นะครับ ก็อันนี้คือผมใช้ OFOX นะครับ ก็ไปที่ backup นะครับ ถ้าเป็น TWRP เนี่ยเราก็เลือกเมนู backup นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ว่าเราจะ backup อะไร ใน OFOX เนี่ยก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่า kernel เนี่ยมันแพ็กอยู่กับ partition boot ใช่ไหมครับ ผมก็จะ backup boot แล้วก็ dtbo นะครับ ก็คือ device tree boot นะครับ2 partition นี้นะครับ ในบาง kernel เนี่ย kernel OC ส่วนใหญ่เนี่ย kernel overclock นะครับ เขาจะทำการแก้ไข device tree นะครับ overlay เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้อง backup ไปด้วยนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เรา flash custom kernel ใช่ไหมครับ แล้ว kernel มันใช้งานไม่ได้ อาจจะค้าง boot logo นะครับ boot animation นะครับ เราจะใช้การ reboot เข้า recovery mode นะครับ แล้วก็ restore kernel เดิมนะครับ เราก็จะสามารถใช้มือถือได้ปกตินะครับ กรณีที่ kernel ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการ backup เนาะ เดี๋ยวผมจะ backup ก่อน โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ backup ไฟล์ kernel เดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำเร็จข้างบนนะครับ successful ต่อไปก็จะทำการ flash kernel แล้วนะครับ เราก็ไปหาไฟล์ kernel นะครับ ที่เราทำการดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้คือ kernel ของผมนะครับ on x nh นะครับ ผมก็จะติ๊กไปที่ไฟล์ kernel นะครับ แล้วก็ทำการ flash นะครับ เลื่อนข้างล่างนะครับ เพื่อ flash อันนี้ก็เป็น kernel ของผมนะครับ ก็จริงๆ มือถือที่ผมใช้งานใช้การในการสาธิตเนี่ยก็คือเป็น Redmi 9T นะครับ แต่ว่าวิธีการ flash kernel ที่ผมสาธิตไปเนี่ย ก็จะสามารถ apply นะครับกับ device อื่นๆได้นะครับ ก็คือมันใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับในการ flash kernel โอเค รู้สึกว่าตอนนี้ก็ flash เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ wipe cache นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเหมือนเดิมนะครับ cat wipe dalvik art cache นะครับ แล้วก็ file cache โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ reboot system นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ flash Custom Kernel เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ โอเค เพื่อนๆก็นำวิดีโอที่ผมสาธิตนะครับ ไปปรับใช้กับมือถือเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้คำตอบครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ